4 ท่าบริหารสร้างความสมดุลให้คนสูงอายุครับ ท่าที่ 1 เป็นท่ายืนขาเดียวครับ เริ่มแรกนะครับให้ใช้มือแตะเบาๆทั้งสองข้าง พอเริ่มชินให้แตะแค่ข้างเดียวครับ ยืนให้ได้ข้างละ 20 วินาทีนะครับ แล้วสลับเปลี่ยนข้างทำครับ พอเริ่มชำนาญนะครับให้แกว่งขาเล็กน้อยเหมือนเลียนแบบท่าเดินครับทำประมาณ 20 วินาทีเหมือนเดิมครับ แล้วเปลี่ยนข้างทำนะครับทำประมาณสัก 3-4 เซตต่อวันนะครับ ท่าที่ 2 เราเรียกว่าท่าเดินต่อขานะครับ ให้เดินแบบเท้าต่อเท้าไปเรื่อยๆนะครับ ท่านี้ต้องระวังนะครับ เพราะถ้าไม่เคยทำอาจจะล้มได้ ต้องมีคนประคองในช่วงแรกๆครับ ของคุณแม่ผมนะครับทำวันแรกๆนี่เซไปเซมาเลยครับ ถ้ามีกระจกส่องนะครับก็ทำให้ท่านสามารถเห็นการเคลื่อนไหวของตัวเองได้ดีมากขึ้นครับทำช้าๆไม่ต้องรีบครับ เดินไปเดินกลับประมาณ 5-10 เมตรก็เพียงพอครับทำประมาณ 3-4 รอบนะครับ พอทำไปสัก 2 สัปดาห์ก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับ ก็คือเดินได้มั่นคงและไม่เซไปมาครับ ท่าที่ 3 เราเรียกว่า sit to stand นะครับ หรือเปลี่ยนอิริยาบถจากนั่งเป็นยืนครับ หาเก้าอี้นั่งที่มั่นคงนะครับ ให้เอามือวางที่ลำตัวไว้ แล้วลุกขึ้นยืนครับ แรก ๆ ถ้าทำไม่ได้ใช้มือช่วยประคองได้เลยครับ ท่านี้จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขาและเพิ่มความสมดุลในการเปลี่ยนท่าจากนั่งเป็นยืนครับ ท่าที่ 4 คือท่าฝึกการเดินขึ้นบันไดครับใช้ตัวสเต็ปที่มั่นคงนะครับ แล้วก็ฝึกเดินขึ้นลงธรรมดาเลยครับ เหมือนเราขึ้นลงบันได เป็นการเลียนแบบการเดินขาเดียว ในจังหวะขึ้นบันไดครับทำประมาณ 10-15 ครั้ง 2-3 เซตครับทำทั้ง 4 ท่าเป็นประจำนะครับ สักประมาณ 3-4 สัปดาห์ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงครับ ลดความเสี่ยงในการหกล้มได้เลยครับ